สารนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน ประจำปีพุทธศักราช 2568 วันที่ 1 เมษายน 2568 เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน วันที่ 1 เมษายน 2568 ดิฉันขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังข้าราชการพลเรือนทุกท่าน และขอแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 ทุกคน ข้าราชการมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล โดยนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่พี่น้องประชาชน ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ข้าราชการที่ดีจึงต้องเป็นผู้ที่มีความสง่างาม เพียบพร้อมไปด้วยความรู้ ความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยยึดมั่นในหลักคุณธรรมและจริยธรรม อันเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นข้าราชการที่ดี เกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่ท่านได้รับ เป็นผลจากความวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดผลสัมฤทธิ์อันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ ดิฉันขอให้ข้าราชการพลเรือนดีเด่นทุกคน รักษาคุณงามความดี และเกียรติภูมิอันสง่างามยิ่งที่ท่านได้รับในวันนี้ พร้อมทั้งดำรงตนเป็นแบบอย่างแห่งความดี ให้ข้าราชการรุ่นหลังได้ดำเนินรอยตามสืบไป ในโอกาสนี้ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ข้าราชการพลเรือนดีเด่นทุกคน พร้อมทั้งข้าราชการพลเรือนทั่วประเทศและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความสำเร็จในหน้าที่ราชการ มีสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ทุกประการโดยทั่วกัน